พี่น้อง <c oughs> พี่น้องที่เคารบครับเดี๋ยววันนี้อาจจะอาจจะพูดไม่นานเพราะเสียงเสียงเริ่มจะไม่ไหวไอเนี่ยเสียงหาออกมาค่อนข้างเยอะแต่ในแต่ในสถานที่ที่วิกฤตการนำวิกฤตผู้นำไม่เกิดขึ้น วันนี้ต้องขออนุญาตไว้อะไรให้กับผู้เสียชีวิตรวมทั้งให้กำลังใจกับทางเจ้าหน้าที่ที่ที่ทำงานกันเต็มที่นะครับต้องให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครแล้วก็ไว้อะไรไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนพม่าหรือไม่จะเป็นคนจากประเทศไหนก็แล้วแต่นะครับแต่เมื่อเกิดภาวะที่เราต้องร่วมมือร่วมใจกัน ต้องดูแลซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็ต้องส่งแรงกายแรงใจเมื่อวานเนี่ยก็เป็นผู้ประสบภัยไปกับเขาด้วยโรงเรียนแจ้งมาบอกว่าให้รีบไปรับลูกเ,ลเพราะว่าอพยพเด็กมาทั้งหมดลงมานั่งที่สนามหญ้าแตนบายไม่ให้เด็กอยู่ในอาคารทากลางกรุงเทพเกิดจราจรรถเต็มท้องถนน ังวิ่งทั้งนั่งมอเตอร์ไซค์ขนาดมอไซยังติดนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อวานนี่ถือว่าหลายท่านก็ตกใจแต่ที่ตกใจไม่แพ้แผ่นดินไหวก็คือภาวะผู้นําของนายกรัฐมนตร <c oughs> <c oughs> <c oughs> ีเสียงพี่แก้วแกบอกว่าให้กินยามันเป็นยาอะไรนะยาเม็ดปู ที่เขาใส่ในน้ําแล้วให้มันละลายเพื่อละลายเสมหะแกก็บอกว่ากินน้ําลงไปก่อนนิดหนึ่งผมก็ไม่เข้าใจคืออะไรพอกินน้ำนิดหนึ่งก็กินยาเข้าไปตามละ,ละละลายในคอไงระเบิดคอนคือมันต้องเอาไปใส่ในน้ำให้มันอ้วพี่แกอ่ะแกวางยาผมแกก็ไม่บอกตรงตรงอ่ะแกก็บอกคือน้ำในขวดมันเยอะ แล้วก็เข้าใจว่าแกบอกว่าให้กินน้ําให้น้ํามันในขวดมันลงไปหน่อยไม่ต้องน้ําในขวดไม่ต้องเยอะก็เข้าใจว่าให้กินน้ําแล้วก็เอายาตามเรียบร้อยเลยปกติไม่หนักนะนี่มันหนักเพราพี่แกว,วางยาเนี่ยเ <c oughs> มื่อวานเห็นสภาวะการนำของนายกรัฐมนตรีในสถานัการณ์วิกฤตแล้วเราเชื่อเลย ประเทศวิกฤตเพราะผู้นำวิกฤตนี่เองนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวคือคุณเป็นผู้นำของประเทศถึงแม้พวกเราจะไม่ยอมรับพวกเราจะไล่แล้วแต่แต่วันนี้คุณคือนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำประเทศนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวมือไม้สั่นเสียงสัน่นพูดจาสับสนสื่อสารไม่ชัดต่อสังคมคือในสถานการณ์ วิกฤตไม่ว่าจะอุทก,กภยัยวาทภายัยน้ําท่วมไปไม่พันดินไหวหรือแม้ภาวะสงครามผู้นําต้องสามารถสร้างการมีส่วนร่วมทางด้านจิตใจของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดความหมายก็คือว่าคุณต้องสื่อสารแล้วทําให้ประชาชนมั่นใจต่อสถานการณ์ได้แต่พอนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวมันเหมือนว่าวิกฤตซ้อนวิกฤต แทนดินก็ไหวเพอาเจอการเมืองหัวก็สั่นไหวเหมือนกันคือใส่หน้าให้กับนายกรัฐมนตรีมันมีที่ไหนคนเป็นผู้นำแถลงข่าวแล้วพูดจาฟังไม่รู้เรื่องสับสนเสียงของนายกตื่นเต้นกว่าเสียงของพี่น้องประชาชนอีกพี่น้องไปดูคลิปข่าวที่เขานายกแถลงมเมื่อวานก็ได้เสียงของนายกตกใจกว่าเสียงของพี่น้องประชาชน ทั้งที่ตัวเองอยู่ที่ใต้นู่นน่ะมิทับทักพาลูกวิ่งเล่นอยู่สนามหญ้าหน้าทาเนียบแกจะไม่ลุดมุดรูหนีหรือไงอ่ะแกพูดไปสันไปพูดไปสันไปแอมไปบอกว่าให้ต่างจังหวัดให้ประกาศเสมือนว่าเกิดภาวะฉุกเฉินผมไม่เคยยินคนําเนี้ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยตั้งแต่เกิดมาจนอายุยี่สิบตอนเนี้เนี่ย เป็นเจนวายเจนเดียวกันกันายกรัฐมนตรีเนี่ยผมไม่เคยเจอคำประกาศทางราชการที่บอกว่าให้ทำเหมือนเป็นภาวะฉุกเฉินคือเสมือนว่าเป็นภาวะฉุกเฉินคือคำคืออะไรเขามีแต่ให้เตรียมความพร้อมของทุกแต่ละจังหวัดให้เป็นภาวะฉุกเฉินเตรียมความพร้อม แบ,บอกให้เสมือนว่าเป็นภาวะฉุกเฉินมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆน,น,นายกรตฐมนตรีจะมาทำาแกนั่นแหละคือทําตัวเสมือนนายกรตฐมนตรีเองทือภาวะการสื่อสารของนายกในภาวะว,ะวิกฤตของประเทศเนี่ยมันต้องแสดงออกให้เห็นมากกว่านี้ซึ่งไปว่าแกร้อยเปอร์เซนตก็ไม่ได้เพราะที่ผ่ามาแกก็ไม่เคยเป็นภาวะผู้นํา ไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่าต้องมาเป็นนายกรัฐมนตรีนี่สมมุติสมมุติว่าเกิดภาวะสงครามขึ้นทิพไายเลยนะเมื่อวานีนผมภาวนาว่าอย่าให้เกิดอะไรขึ้นมากกว่านี้เพราะข่าวบอกว่าจะมีอเตอร์ช็อกตามมาสี่ห้าครั้งก็ตั้งใจว่า a เตอร์ช็อกไม่น่าที่จะอยากให้เกิดความรุนแรง รอบแรกนายกถแถลงไม่รู้เรื่องถ้าเกิดอั a เตอร์ช็อกแกไม่เป็นลมผมก็บอกคิดในใจอ่ะคิดในใจว่าถ้าเกิด after s h ็อกแล้วนายกสื่อสารไม่รู้เรื่องแบบเนี้ยผู้จัดการทหารสูงสุดต้องแสดงภาวะการนําในฐานะประธานในการผููวิกฤตประเทศนี่ไม่ได้บอกว่าให้ยึดอํานาจนะเพียงแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วพอเกิดสภาวะที่ต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งหมด คนที่มีความพร้อมมากที่สุดคือคนที่มีกองกําลังก็คือกองทัพนายกเนี่ยไม่สามารถสื่อสารและสั่งการได้เห็นแล้วเมื่อวานเนี่ยเห็นสภาพแล้วต้องกาทิ้งทันทีต้องให้ผู้นําเหล่าทัพเขาสั่งการและจัดการพวกรถอุปกรณ์ต่างๆพวกไปรถเครื่องจักรใหญ่ต่างๆเนี่ยกองทัพเขามีความหมายของผมไม่่าไปอ้างอิงว่าเราให้ทหารมา ยึดอำนาจนะไม่ใช่เพียงแต่ว่าภาวะผู้นํามันไม่เห็นมันไม่เกิดแล้วมันเชื่อใจไม่ได้มันต้องคนที่สามารถสั่งการเด็ดขาดแล้วจัดการระบบการกู้ภัยได้เมื่อวันก็เลยแอบคิดว่าถ้า after shock มันรุนแรงสงสัยต้องเก็บนายกไว้ก่อนแล้วประกาศภาวะกู้ภยัยแห่งชาติฉุกเฉินแห่งชาติแล้วให้ผู้นาําเหาทัพเป็นคนทาพอแกสื่อสารไม่ได้ แกก็ยังมาปล่อยไก่ในบทสัมภาษณ์อยูสองสามครั้งนี่ในภาวะที่เกิดวิกฤตแบบเนี้ยเราเห็นวิกฤตของผู้นําชัดเจนมากคําถามเนี่ยนี่วิกฤตแบบแบบนี้นะคําถามคือที่ผ่านมามันเกิดวิกฤตทางการเมืองเกิดวิกฤตการเมืองเกิดวิกฤตทางกระบวนการยุติธรรมเกิดวิกฤตทางความเชื่อมั่นทางการเมือง เราจะปล่อยให้นายกรธมนตีอยู่ท่ามกลางวิกฤตแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่พี่น้องครับวิกฤตความเชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรมเป็นไงเรื่องกรณีชั้นสิบสี่นี่ผมเมื่อวานผมนั่งคิดคนเดียวนะทำไมแผ่นดินไหวช้าไปน่าจะไหวตั้งแต่ปีสองพันห้าร้ยหกสบหกตอนที่ทักษิณอยู่ที่ชั้นสิบสี่โงรงพยาบาลตำรวจ เพเผลอทักษิณจึกถือวิ่งถือไอแพดลงมาชั้นล่างก่อนเพื่อนทำไมปล่อยให้พี่น้องออกมาสู้เรื่องความยุติธรรมนานจังถ้าจะไหวทำไมไม่แผ่นดินไหวตั้งแต่ตอนที่ทักษิณอยู่ชั้นสิบสี่กูจะได้เห็นว่ามึงป่วยจริงหนระือไม่ป่วยจริงนะอาจจะวิ่งเร็วกว่าแพทย์ก็ได้นะเ <c oughs> <c oughs> ทำไมธรรมชาติไม่ลงโทษตั้งแต่ตอนนั้นเรื่องทั้งสิบสี่แพทยสภาคือบนความคาดหวังและไม่คาดหวังนั้นก็มาพร้อมๆกันแต่ก่อนเราก็บอกว่าหมอต้องดำรงไว้ซึ่งกระบวนการยุติธรรมรักษากระบวนการยุติธรรมของประเทศต้องรักษากระบวนการยุติธรรมของประเทศให้ได้จะฉีดยาต้องฉีดยาความยุติธรรมไม่ได้แต่วันนี้พี่น้องครับบนท่ามกลางแบบนี้ ยังไงเสียหมอเขาก็จะอธิบายภายใต้กรอบที่รักษาตามขั้นตอนหรือไม่แต่ผมเชื่อว่าในยยแฝงรักษาตามขั้นตอนเนี่ยหมอเขามีกรอบอยู่แค่นี้จริงๆกรอบอธิบายว่ารักษาตามขั้นตอนหรือไม่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าไอ้ตามขั้นตอนที่หมอบอกมาเนี่ยมันเป็นขั้นตอนของวิกฤตหรือไม่วิกฤตของผู้ป่วยกันแน่ผมว่าวินยูชนหรือแม้แต่หมอทั่วไปเขาก็จะทราบว่ากรอบที่ ถูกอธิบายว่ารักษาตามขั้นตอนหรือไม่วิกฤตตอนแรกตามขั้นตอนหรือไม่เมื่อดูขั้นตอนแล้วเนี่ยมันก็จะซ้อนสะท้อนออกมาเองว่าผู้ป่วยคนนั้นวิกฤตหรือไม่ดังนั้นเนี่ยผมจึงบอกว่าไม่ได้คาดหวังแพทย,ยสภาแบบร้อยเปอร์เซ็นถึงแม้จะอยากให้แพทย,ยสภามีน้ำหนักในการฉีดยาให้กับกระบวนการยุติธรรมเขามากกว่าเพียงแต่ว่าภายใต้กรอบที่มันถูกตีเราก็ แต่คาดหวังแค่ว่าให้หมออธิบายให้ได้ถึงขั้นตอนหนึ่งคือกมราชทัณฑ์ชี้แจงคอปทอมาเป็นลายลักษณ์อักษรซึ่งเอกสารอยู่ที่ปปชไปแล้วเราก็ยื่นให้กมราชทัณฑ์บอกว่าที่ต้องพาตัวทักษิณไปโรงพยาบาลสตคือการเฝ้าระวังอาการไม่ได้บอกว่าป่วยนะคุณทักษิณอ้างว่าป่วยราชทัณบางท่านอ้างว่าป่วยหมออ้างว่าป่วย แต่เอกสารที่มันเป็นทางการที่ส่งถึงเราอะ่ะที่เขาชี้แจงมาที่อพทอก็คือบอกว่าเฝ้าระวังอาการป่วยเนื่องจากมีใบรับรองแพทย์จากสิงคโปร์จาก UAE มาเป็นใบรับรองแพทย์เดิมและผู้ป่วยความดันขึ้นซึ่งคนติดคุกคืนแรกยังไงความดันก็ขึ้นขนาดผมไปเนี่ยถือว่าจิตใจแข็งอยู่กับพี่แซมดินไปวันแรกก็ตกใจเหมือนกัน แต่พอความดันขึ้นอ้างว่าเอาไปเฝ้าระวังอาการป่วยที่นี้นี่แหละสิ่งที่ต้องถามแพทยสภาและแพทย์ที่อยู่โรงพยาบาลตลํารวจการเฝ้าระวังอาการป่วยคุณจะอธิบายการเฝ้าระวังก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าอธิบายมาตรฐานทางการแพทย์ก็ได้ว่าคือนี่คือการเฝ้าระวังตามมาตรฐานทางการแพทย์ซึ่งผมเชื่อว่าแพทย์เขาก็จะอธิบายแบบนี้เทียงจ่ว่าไอเฝ้าระวังอาการป่วยครับมีมาตรฐานในการเฝ้า แสดงว่ามันต้องมีความขยายความต่อว่าแสดงว่าผู้ป่วยคนนั้นไม่ได้เป็นผู้ป่วยวิกฤตที่คณะต้องออกมารักษาตัวนอกผมราชทัร์ใช่ไม่ใช่คือคุณอธิบายขั้นตอนได้ตามขั้นตอนคุณหมออาจจะอธิบายว่ารักษาตามขั้นตอนเอาง่ายๆไอ้ที่เห็นรถออกมาโชว์กันเนี่ยที่มีอุ้งอิงเดินมาด้วยเนี่ย เห็นรถออกมาโชว์กันบอกว่าไปทำเอ็มอาไหมอเขาก็จะอธิบายได้ว่าทําตามขั้นตอนต้องเอ็มอา4อหนึ่งสองสามสี่แต่พี่น้องอย่างที่หมอตุลและหมอวรลงบอกถ้าทำเอ็มอาไได้นี่มันไม่ใช่การป่วยวิกฤตมันไม่ใช่อาการป่วยวิกฤตดังนั้นเนี่ยพฤติกรรมแห่งการรักษาที่หมอจะอธิบายมันจะอธิบายได้ว่าผู้ป่วยนั้นวิกฤตหรือไม่ดังนั้น แพทยสภาจะอธิบายมุมไหนก็แล้วแต่แต่ผลจากพยา,ยานที่พวกเราประชาชนทั้งสังคมมองเห็นเนี่ยมันเป็นพยา,ยานบุคคลที่เราสัมผัสได้โดยตรงร้อยเปอร์เซ็นต์กคือว่าเราเห็นแล้วว่าทักษิณไม่ได้ป่วยวิกฤตจ,จริงใช่ไม่ใช่แพทยสภาจะอุ้มขนาดไหนปปชจะอุ้มขนาดไหนก็แล้วแต่ยิ่งอุ้มสังคมยิ่งไม่พอใจมันจะย้อนกลับไปเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สบเก้า ปี2549ที่เกิดกระบวนการพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเพราะอะไรเพราะหนึ่งในสาภาสาภาไม่สามารถตรวจสอบพักษินชินวัตรได้วันนั้นเกิดวิกฤตสาภาเกิดเรียกว่าเผด็จการรัฐสาภาเกิดขึ้นมันก็คล้ายๆกับปีนี้ใช่ไม่ใช่อภิปรายกันขนาดไหนสุดท้ายก็คืนไปถ่ายรูปคู่กันอยู่ดีหนึ่งคือเกิดวิกฤตทางการเมืองมีการคอร์รัปชันอย่างมาก นี่ย้อนกลับไปเมื่อปี2549หนึ่งเกิดวิกฤตทางการเมืองสองเกิดวิกฤตรัฐสภาระบบรัฐสภาที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนไม่สามารถตรวจสอบได้สามเกิดวิกฤตในการแทรกแซงองค์กรอิสระปี2549 48 49องค์กรอิสระต่างๆถูกแทรกแซงไม่สามารถใช้กลไกในการตรวจสอบได้จึงเกิดความไม่พอใจของพี่น้องประชาชน ทะลักลงมาสู่ท้องถนนทําให้เกิดพันธมิตรประชาชนเพื่อชาตา,ตายขึ้นถ้าปีนี้วิกฤตของฝ่ายการเมืองเราก็เห็นชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีมีข้อกังขาอยู่เยอะมากเกิดวิกฤตทางการเมืองข้อกังขาก็คือว่ามีการเลี่ยงหุ้นพ่อซุกหุ้นลูกเลี่ยงเสียภาษีนี่วิกฤตต่อผู้นําทางการเมือง สองสามีไม่แสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินในการโอนหุ้นของบริษัทเงินดิจิตอลแล้วเงินดิจิตอลกลายเป็นนโยบายของรัฐรัฐพยายามแจกเงินดิจิต,ลตอลกอพ่อขอภัยก็สามีของนายกทําบริษัทนี้อยู่มันเป็นคอร์รัปชันเชิงนโยบายไหมเมื่อเป็นคอร์รัปชันเชิงนโยบายไปขายหุ้นเทหุ้นก็ไม่แสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินอีกนี่ก็กระทาผิดทั้งผัวทั้งเมีย ปีนี้ก็เลยเกิดวิกฤตทางการเมืองแล้วภาวะผู้นํานายกไม่สามารถรองรับภาวะวิกฤตของประเทศได้สองวิกฤตที่มันคล้ายกันคือวิกฤตสภาอภิปรายสองวันเราก็ยังไม่เห็นน้ําหนักที่มันจะเดินต่อแบบไหน,นยังไงสามวิกฤตองค์กรอิสระถ้าแพทยสภากับปปชยังทําให้เกิดวิกฤตอยู่ได้ผมคิดว่า พี่น้องประชาชนไม่มีทางเลือกทางเลือกเดียวเท่านั้นคือมาให้เต็มทร่เนี่ยรัฐบาลเรามีทางเลือกเดียวคือต้องออกมาสู้หรือเราจะยอมปล่อยให้บุคคลที่ไม่มีคุณสมบัติในการเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งสภาวะผู้นำทั้งความคิดทั้งคุณสมบัติทางกฎหมายสอบตกหมดทุกอย่าง เพราะที่ผ่านมาที่สอบได้เพราะเปิดข้อสอบ่อนแค่นั้นเองมันก็ถึงเวลาที่ต้องลบความวิกฤตนี้ออกจากประเทศไทยให้ได้ไม่มีทางเลือกมันก็ต้องมาที่สะพานชมยมรุชเชตที่ทำเนียบรัฐบาลให้เต็มไปทุกวันทุกวันทุกวันนี่เป็นทางเลือกเดียวที่ไม่รู้ว่าต้องต้องใช้คำว่าอะไร ต้องใช้คําว่าไล่เสนียดจะไลของประเทศออกไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจผมก็ภาวนาว่ากุุงอิงนายกเจนไวเนี่ยพอเกิดวิกฤตอย่าไปคิดเหมือนพ่อจะทําบุญประเทศอีกนะคือคนคนคนที่ไม่มีคุณสมบัติทําบุญให้ประเทศเนี่ยอย่าไปทําเลยมันมันจะเพิ่มวิกฤตให้กับประเทศมากกว่า วันพุธหน้าเยวคอนัดหมายเลยเพราะว่ามันเริ่มจะเสียงไม่ไหวแล้ววันพุธหน้าเราจะเดินทางถือว่าใครเป็นชาวพุทธพี่น้องชาวพุทธร่วมกันวันพุธหน้าได้รับการสื่อสารจากผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการสงฆ์บอกให้ทำหนังสือไปกับทูลสมเด็จพระส,สังฆราช วันพุหน้าใครว่างก็ตื่นทางไปด้วยกันนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะนัดหมายกันอีกทีหนึ่งต้องขออนุญาตวันนี้ลงเร็วหน่อยเพราะว่าเสียงมันมันคันคอเพราะว่าพี่แก้ววางยาให้ไปกินยาพูนใน <c oughs> ในช่องปากเขาขอบพระคุณพี่น้องครับพรุ่งนี้เจอกันถ้าไหวนะขอบพระคุณครับ